มันผัดเด้งขึ้นแต่ยามใด โอ้ย
อันนี้คือจุดอะไรคะ
ไปลง ลงทางพุ่นก็ได้ครับ แต่ว่าได้รอดรอด
บ่อยากรอดนะ
ไปพุ่น ทั้งครอบครัวหมดละ พวกงามคุณก็เลย ตามมา
ปลูกยังบ่ได้เด้ บ่เลี้ยงงัวนี่ปลูกได้เบิด ดินมันแข็ง
อันสิเอางัวออกไปใส่พุ่นอยู่ มันหัว
อันนี้คือ อันนี้จะไปอัญเชิญนะคะ อัญเชิญท้าวคำเงินขึ้นมา
อัญเชิญท้าวคำเงินขึ้นมานะครับ ตอนนี้จะไปอัญเชิญนะครับ
เออ มันเย็นเนี่ย
เชิญอันท้าวคำเงินเทวดา ลงมานะครับ
สังขารเจ้าบ่มากะ สังขารเจ้าไป ไปทำงานบ่
ไปทำงาน
ไปทำงานที่ไส
สกล
ที่สกลบ่
นานกเข้า
โอ้ สังขารปู่พญานาคอยู่นี่ เพิ่นอยู่พุ่นเด้อ
นาคำ นานกเข้านะ บ้านนาคำ ศูนย์วิจัย
อัญเชิญของปู่พญานาคที่นี่ละเก้า ที่ห้าเศียร ติวานังกาสิเตนังกายเห เตวานังกาสติเวตนังกายันตวารูปิสหันตัง อิวินังกาสหันตตายะเต เต เตวานังกาสเตวสตา อุเวนังกาสเยเตวานังกาสตุวานังหะเตวานังอัฏฐเตวานัง อุเสหะเตกะโอซอยในเมื่อย
ไม่ให้สวด
ติวานังกาสยันเตวาลารูปิสัตตาวารุมานังอสิตวาลานังกาสเตเวละอุหังกาสิติวาลานังกาสิเตวานัง เอสนังกาสยันตาละวังสังติสละหันตังกาละเยเตวานัง
เอเตวานัง กะเจละวานัง กะเจวานัง เจจังมัง จังกะระจังมัง จงจงเจียงเจียงกะระเจเชียงดาเจเจระเจเจกะระเจเจกะระ เทมระเจกะระเทมระเจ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 ระ
สังขารของปู่พญานาค ท้าวผู้เงิน ท้าวคำเงินอยู่นี่ เพิ่นอยู่พุ้น อยู่ไปทำงานอยู่ไสก่อน
อยู่บ้านนาคำ ศูนย์วิจัยป่าไม้บ้านนาคำ
เออ พุ้นละ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาร่วมพิธีนำ
เออ เพิ่นค่างาน เพิ่นเฮ็ดงานราชการ เพิ่นค่างาน กะบอกให้เพิ่นฮู้จักนำแหน่เด้อ
เพิ่นบ่ใช่สังขาร เอาแม่นางผู้นั้นบ่
เออ เอา
เอานางรำมันบ่
เอานางรำก็ได้ เอาน้าต่ายก็ได้ อันแทน สูนฮอดข่อยเนาะ สูนเบิด <laughs> ยั่ว เออ
อิสนังกายันเตวาลังกุสหันตังวินะอัตตา วินะหันตาวินะหันตาวาสนะอุตังหังเตวนะอุปนะหันตังกายันเตละวานังอิสตนังพุทหันเปละยหัง อิสนะหังยหันตากาคิเตเวรัง โอ้ยใส่สังขารเนี่ยเหมือนเมื่อย
สุดยอดอยู่ได้ปูพญานาคอยู่นี่นะ ปูพญานาคอยู่นี่นะสุดยอดอยู่ มันธรรมดาเด้
ขอกินน้ำเย็นนะ น้ำเย็นเจ๊กๆ นะ
น้ำเย็นเขาก็ย่างเขาจะได้กระติกกับน้ำแข็งนี่นะ
หันบ่ใส่และบ่
ใส่เอาใส่ เอามือใดล่ะบัดนี้
ฮะ
เอามือใดล่ะตักน้ำใส่แก้วนี่
ได้ เดี๋ยว อ่ะ
อ่ะ ปู่กินน้ำเย็นก่อนปู่ เออ กินน้ำเย็นก่อนปู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
โอ้ย บ่ได้ลบหลู่เด้อ นับถือ
ล้อเล่นนำพร้อม
นับถือมาตลอด เออ ไม่หยังก็บ่ได้ขวมได้กายเด้อ นับถือเพิ่นมาตลอด เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง เพิ่นรักสมรักษา
ยอดเลยนี่นะ
ไผบ่เชื่อก็ครอบครัวตาชาญเชื่อ มันเป็นความเชื่อเฉพาะไผพอมัน โอ้ย ตาชาญนี่เชื่อกับลูกกับเต้านี่ เชื่อนับถือ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ เจ้าที่เจ้าฐานผู้เพิ่นปกปักรักษา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิสินังกาเยเหเตวานังกุจหันตังเกสัตตาวาลุมีนะหัง อิสตานังกุปะละหังกาสิเตเตวานังอุปหังกาสิติตินังกายันเตวาลาหังอุสบะอิเต อุปหันเตเวลานังกุสตังปินิอิตานังกาสิติวินังกาหันตาอุจหันเตเวลานังอิสเตเวนัง เฮนะโหเตโยโยตมังกสิตาหังกเยโดโหมาละอิตาหา อิสนะหาปะละอิตินังกาสติติวานังอสิติโกโสโหมาละอิสนากาเยเลหะเยกะละเยปุละเยสละหันตังหิวิติตา หิวิญญาณาตาหาตาติสิวะเลเอละหาเตวานัง เอวานังกาสหันตนังกายันเตละวะอุปีนะหังกสยหัตตนังอีกตาหัสตาวาลิมีนังหัสเตเวลาอุตากาสันเตวานัง เหนะกาสันตัวยันตาโกสะหะโหมะโหมะโหมะกะหันตังเกกะนะหัตตา เหนะหัตตาวาสลิวิโลหังกสิตุเวลนะหังกสิยุปีนะหังกสิตุปีนะหังกสิเจเตวานัง เหเตนะวาลังกาสุตวาลังโอมโอมปะกสิยันตังเอกนะหันตาวาลีอิสันตัง วินังกสหันตนังกายันเตวาลาอุปหากสิเตวาลังอุปหังหิกัตตนัง วินังกสยันตาเลเอวานังกสุติเปนังกหันเตอะระเยปะละหังกาลติวสุเต อลุวติสหังกาลิวิตินังกาลุวิติตาสานะหังกาลิวินังกาสเตวะละอุมหังกาสันเต เวนังกาสุติปิละหังโอเวนังกาสตุเวละหังกาสยันตังเอกัตลัตตาอีวินัง อีวินังกาหันตนังกาสเตวะลังอุสหันเตวะรูปินังกาสุตุปินังกาหันเต เอวนังกาสันตวารูปินะหังกาสุตุเวละอุปาติกาสันตังเวละอัตตาสหันตวา เอวนังกาสตาวาลิมินังกาหันตนังกาวิตินังกาสยโอมหังโอมหังปาสิเต โอมปะหังสกเตกสิเตวลังหังกสิติโลมาหังกสเตเวนัง อีเวนังกาสหันตาลาเยโลวาอุมหังหสิระเวลุมาสเตวลังมังอุปหังเตกะละยิเตวลัง อีวนังกาสหันตาวารูปินะหังเตรูปินังกรูปิตนังสหันตานังอิตินังกาสหันตา
เบิ่งสาธุ
อิสหาตาวิลสหาตาวาลิอิตินังกาสิเตวลังอุมหังสระหังอุมหังสระหังสระหังติวลังอุตหังกาสิเตวา เอเตวาสนะหังกาลยิติวลังหงกาสิติวลัง อีวนังกาสยตาลิเหโอมโอมปากสิตุปิสาอุตเปสุปิสาอสิปิสาหหันตา โอมมหาสันตาวาหาสิวิตินังโอมหังสติวินังกาสิวิตินังกาสิติวินัง เหโอมกาสตวาดิหังกายะอันเตกายะอันเตกายะกายะสหันตังโอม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 ปากสิหันเต เป็นเศรษฐี
เป็นตาเมื่อย
เมื่อยเด้ ผมเมื่อยขนาดเลย
เออ
เมื่อย เพราะมันเอาใต้สังขารแฮง
หม่องตั้งเพิ่นหม่องนี้อยู่ข้างล่างมันสิเป็นวังเพิ่นนี่
เป็นวังเลยอยู่ใต้
มันก็ขึ้นเป็นขาดลูกแก้วอยู่ข้างล่าง ตั้งหม่องคักละ
โอ้ ตั้งถืกหม่องคักเลยเนาะ ทางใต้เป็นวังแม่นบ่
เป็นวัง เออ เป็นเมืองบาดาลเพิ่นเลยอยู่ใต้นี่
เออ
เป็นแอ่งเงินแอ่งทองเลย
โอ้
เงินทองแก้วแหวนเงินทองบ่ต้องมาเว้าว่าเป็นร้อยล้าน ต้องกลัวหั่น ประมาณไว้ แต่ว่าเฮาเอาขึ้นมาบ่ได้ มันเป็นทรัพย์สินของโลก มันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน แต่ว่าถ้าชาติปางก่อนเจ้าก็ใช้ของเจ้านั่นล่ะ ถ้าชาติก่อนเจ้าอยู่นี่ แต่ก่อนเจ้าก็เป็นพญานาค เป็นพญานาคเบิดนี่ เดี๋ยวมาก็มาใส่ บัดนี้เฮาเกิดมาเป็นคนบัด บัดนี้ปู่นี่นะ ผู้เป็นบรรพบุรุษของเฮาได้ ปู่พญานาคนี่
แม่น
เป็นพ่อเป็นแม่เฮาแต่ชาติปางก่อน แต่หลายๆภพหลายชาติ เพิ่นบอกมาว่าซั่นนะ ตินานังกาสันตานังปูจาหันตังเปนะอันตังกาสิยารูหัง โจตาหันตาอเจนะมอกาเตตังตาอิบานังอิตาโตตามาอิสตาปาลิอจนหังกจินา อเจนะหาจนังปูจะหัมปูกาชะตังกุญญาญาบาตังเตดาบาตาตังจันเดญา อเจนะเจนะโหเตโจอสะอัมปังเกหเตนิญาอมังกะเตเจบลาจาเตกะจะน้อยมาอะ อิโตมาเจนะอาจหังเจคนนิหังโพหังจินยัง อิเตญหังปะลาอิตาสะนออิหาหุนเจหออิมาอสะกันเตอิยมะกะจินเตจละหัง อิโตมาโอสะอินะหันเต โอ้ย เมื่อย เมื่อย
ข้อยเชื่อได้ว่าเจ้าไม่ได้ว่ามัน อันนี้คำนี้เขาเอาขึ้นมาแต่พื้นบาดาล มันได้ขึ้นมาแต่ปู่แต่ปู่ ได้คำที่เจ้าท่องมาหั่นน่ะ ข้อยเชื่อได้ มีแม่น
ข้อยเว้าเองบ่เป็นได้
เออ มีแม่นเจ้าเองเว้าเองนี่นะ
ภาษาของเพิ่น
เป็นภาษาของเพิ่น เพราะว่าข้อยเคยได้ยิน
บ้านนี้เอ็นเอาเลยจังหลาน เพิ่นว่าเพิ่นจะได้บุญบ่
ฮะ บุญเพิ่นสิสร้างให้หยัง บุญเพิ่นหลายพอแฮงแล้ว เพิ่นสิสร้างบุญบารมีนี่ เพิ่นมาสร้างบุญบารมีได้เฮาในสังขาร
เออ ให้กับแต่เฮา
เออ เพิ่นให้เฮาได้
เออ เพิ่นให้เฮานี่นะ
เฮาพาเฮ็ดบ่ให้คนมนุษย์ของคนเฮานี่ บ่ให้หลงโลภหลงหยัง บ่ให้ที่ไปนะ ที่ว่าของเพิ่นน่ะมันได้หลายล่ะ ทรัพย์สินของเพิ่นมันหลายอยู่แล้ว มีแต่เพิ่นเอาขึ้นมาให้เฮาใช้ เพิ่นมาสู่คุมื้อนี่ เพิ่นมาอยู่นำคนน่ะ มาอยู่สถานที่ที่หมู่เจ้ามาอยู่ถึงหม่องที่เฮาอยู่ซี่น่ะ คือหนึ่งมาป้องกันว่าบ่ให้เฮานี่สร้างความชั่ว บ่ให้เฮาสร้างความที่บ่ดีต่อไปนะ อนาคตข้างหน้า ออกไปข้างหน้า ตอนเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะ ปรารถนามาหมู่เจ้าอยากมาเป็นคนเด้ เว้ากับเพิ่นแล้วผู้ข้าจะเกิดไปเป็นคน อยากไปสร้างบุญ เฮาต้องสร้างบุญที่ความตั้งใจที่เฮาไว้นะ ที่เฮาเว้าแต่อยู่เป็นเมืองพญานาคพุ้น เฮาอยากมาสร้างบุญสร้างทาน บ่เป็นจั่งซั้นใด ก็เฮาอยากขึ้นมานะ เฮารับปากของเพิ่นได้ว่าจะขึ้นมาสร้างบุญสร้างทาน ก็สิได้มาเปิดเป็นคนนะ ธรรมดาเพิ่นก็ใช้สังขารเป็นพญานาคคือเก่าล่ะ
โอ้
ท้าวคำเงินนี่เป็น
ท้าวคำเงินนี่แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเป็นเจ้าเมืองอยู่นี่ คันแม่นคือสมัยแต่เก่าเพิ่นว่าเป็นเมืองพญาเมืองน่ะนะ คนเป็นพญาเป็นคือสมมุติว่าคือเป็นอำเภอ
นี่ เมืองเก่าเพิ่นอยู่นี่
แม่นบริวารของเจ้า เออ แม่นเบิดนี่
เออ เมืองเก่านะ
โฮงเขตแถวนี้น่ะแม่นเบิด
เมืองเก่านะ
เป็นเมืองเก่า เป็นเมืองเก่า เมืองเก่า เมืองเก่าน่ะเมืองเก่าพญานาคเด้ บ่แม่นเมืองเก่าคนเนาะ เมืองเก่าพญานาค
ข้อยเคยฝันเห็นอยู่
เออ
ข้อยเคยฝันเห็น
มันจะเป็นวัด เป็นวัง เป็นน้ำบาดาล ทั้งลุ่มเป็นบาดาลได้ ทั้งลุ่มเป็นน้ำ เป็น โอ้ ทรัพย์สินนี่เหลื่อมพระพี่พระพี่ บ่ต้องใช้ไฟฟ้าก็ฮุ่ง
<laughs> เออ อันแล้วข้อยเอ็ดเพิ่นเลย ข้อยต้องกล่าว ข้อยต้องกล่าว ต้องเว้า
เขาก็ละเสียงเขาบ่ออกเวลาเขาสวดมนต์
แล้วเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดน้ำมนต์ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเลย เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำมนต์ เพิ่นว่าบ่ต้องเฮ็ดเลย น้ำมนต์จะอยู่นี่ก็พอแฮงแล้ว น้ำที่เพิ่นเจ้าปั้นขึ้นมา
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
โชคลาภเพิ่นยังจะให้ขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ สวัสดีครับ